แน่นดีแท้ เด้อ แสงเช้านี้ค่ะ แดดอ๋อเบิ่งเห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะดอกบักใหญ่เลยค่ะ สองดอกค่ะบักใหญ่เลยจ้ะ ป่านี่มันป่ามาเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะดอก Welcome welcome พี่น้องจ้ะ อืม ย่างไปย่างมา ขางามค่ะ ขางามพอนะป๊าด สวัสดีค่ะวันนี้สาวเดือน <laughs> ได้รถใหม่มาเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง รถเก๋งคันโก้ค่ะ รถเก๋งสองล้อค่ะพี่น้องจ้า วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดด้วยรถเก๋งคันนี้ค่ะพี่น้องจ้า <laughs> คันนี้รู้ใจที่สุด คันนี้ไม่ค่ะ คันนี้ก็ไม่ค่ะ <laughs> ไม่สะดวกค่ะ <laughs> เอาคันนี้ค่ะ ไปค่ะจะพาไปเก็บเห็ดพี่น้องจ้า เจอพี่น้อง <laughs> ดอกแรกค่ะพี่น้อง สิบอกยังฟังค่ะโอ้เขาจะปล่อยงัวเข้าป่าแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงกระโลงบ่ค่ะ <laughs> สาวเดือนเศร้าใจมากเลยค่ะเห็ดอาจกำลังออกนะคะ บาดที่นี่ งัวอยู่ในป่าค่ะพี่น้อง เละตัวค่ะ <laughs> ดอกแรกของวันนี้ค่ะ งามเลยค่ะ ป่าประจำนะพี่น้อง หล่นแสงเลยพี่น้อง แสงไฟ งาม แน่นดีแท้ อย่าหลุดเด้อพี่น้อง โอ้ยอย่าหัวหลุดพี่น้อง แสงเช้านี้ค่ะ แดด เห็ดไม่เยอะเนาะค่ะเนาะตัดขาไปนำ ขาอ่อนๆกำลังขึ้น เห็ดถึกน้ำหมอกมันเลยขึ้นค่ะแต่ว่า ไม่มีฝนค่ะช่วงนี้ ไป ปลาก็เยอะแยะเนาะค่ะเนาะบ่ขึ้นเนาะค่ะ เป็นน้ำโขดสิค่ะ โขดใหม่สิค่ะ เฮ้ยแต่ว่าเราก็ขึ้นของเก่าแล้วล่ะค่ะ เก็บกัน ติด โอ้ อ่อนๆเลยพี่น้อง แดด อ่อนมากเลยค่ะ อ่อนจริงๆอ่อนเยาว์ ดอกอ่อนอ่อนพี่น้อง กำลังขึ้นเลยจ้ะ ขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยพี่น้อง บ่ทันคนก็เลยจ้ะ ขึ้น มีข้อได้เก็บอยู่ค่ะ แพะ เจ้าที่แพะนะ อ่อน อ่อนดีคัก ดีมาก คนหาเห็ดป่านี่ทุกมื้อเลยพี่น้อง เห็ดเลยบ่ค่อยมีลูกพร้อม มีลูกพร้อมพี่น้องเอ้ย งัวสิบ่เหยียบติบัด พี่น้องก็เจอเห็ดสามชนิดที่ข้อยจับได้ เบิ่งเด้อค่ะเห็ดผึ้งหวาน เห็ดหนังไก่ ผึ้งเกาลัด ดอกงามงามค่ะเกาลัด ปานว่าเห็ดอัน ผึ้งหวาน ดอกเคิ่มซ้ำกันกับเห็ดผึ้งหวาน งามแท้พี่น้อง ผึ้งหวาน กับเกาลัด คือกันบ่พี่น้องคล้ายๆกันเนาะแต่สีเพราะว่า งัวเข้าป่าพี่น้องเอาไปโลดจ้ะ นางไก่ค่ะงามงามค่ะ นี่ค่ะ จะมีขนเลย สามดอก แซ่บค่ะเห็ด นี่ ค่ะ นางอ่างขา เกาลัดค่ะ ขาใหญ่มาก แซ่บค่ะเขาจะไปแกงใส่กัน หวาน หวาน เลยพี่น้อง ค่ะ ตัดขาไปบ้านนะพี่น้อง เสือน ฝังดินไว้คือเก่า ดอกน้อยๆง้อเข้าป่าพี่น้องเอ้ย กุลุงกุลุง บ่ค่อยเละปานใดค่ะ ฮอดเวลาเขาเจ้าก็ปล่อยเข้าป่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ มาช้ามาเร็วปกติมา เขาเข้าป่าเร็วแล้วเดะจ้ะ ปีนี้ป่าช้าเข้าป่าช้า อันนี้สาวเดือนสิฝังไว้ในดินเนาะค่ะเนาะ ฝังกบไว้ ดอกน้อยๆซะล่ะ กำลังขึ้นเนาะ ป่านี่อั่น ออกพอได้เล็มอยู่ค่ะ เห็ดมันปู ป่าเก่าพี่น้อง พอได้เล็ม ทั้งเอก ค่ะ สาวเดือนจะไปตากแดดค่ะ งัวเข้าป่า กุลุงกุลุง ถุงใส่ถุง ทองคำทองคำพี่น้องจ๋า ทองคำ ย่างไปย่างมา โอ้พี่น้อง ขางามค่ะ พี่น้องเอ้ยขางามพร้อมนะ ป๊าดเป็นซอเป็นแท้ ห้อยหมูป่าค่ะ หรือว่าสิบ่พ้อเห็ดมันปูค่ะ ว่าสิเบิดละ งามเดียว ขาแข็งพร้อมพี่น้อง ขางามแต่ว่า อืมเนี่ย น้องล่ะ นี่ ปาดออกขาไว้ เสื้อเออ งามงามค่ะ อันนี้ถือเหยียบเลยพวกเขาแตก พี่น้องพี่น้องเห็ดมันปูพี่น้องจ๋า มันเกิดหมองทางอยู่นะ พี่น้องพี่น้อง เนาะ เป็นเทิงอีกค่ะ เรื่องอลามเลยพี่น้องจ๋า เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเดินสิย่างไปเอา มันมีคนเอา มีคนเห็น ว้าวเหลืองอลามตะการตา โอ้ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ว้าวพี่ค่ะ ค่ะ มันเทิงอีกค่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง มันจะย่างพาไปเบิ่งพี่น้องจ๋า ฮะ แม่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องล่ะ ขาสวย ล่ะ สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ว้าว ตั้งกล่องเลยพี่น้องสั้น สวยค่ะ อึ๊บ นี่ สวยพี่น้อง ว้าดอกงามค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สองดอกเท่านั้น นี่ เหลืองอลาม <laughs> อันนี้ทองคำเขาจะเอิ้นนะคะพี่น้องเนาะ ปาด ค่ะ โอ้ สิบ่มีคนเห็นเพิ่นเลยนะ แม่พี่น้องเอ้ย นะคะดอกหนึ่ง ปาดพี่น้อง มันซ่อนเห็ดน้ำสาวเดือนบอกค่ะ ปาด ของงามเลย โอ้ยงามค่ะเกือบ เกือบแห้งตายค่ะ เกือบแห้งตายข่อยมาซะ บ่ได้กินค่ะแห้ง ลืมค่ะว่ามีเห็ดอยู่หม้องนี้ค่ะ ทุกปี มาเก็บ นี่ค่ะน้ำร่องน้ำจ้ะค่ะ เดี๋ยวย่างหาเองอยู่ค่ะ เบิ่งความงามนางโลดจ้ะพี่น้องจ้ะ งามอีหลีจ้ะเห็ดมันปูปีนี้ ค่ะ แต่ว่าบ่มีผู้ใดมารับซื้อข้อยเนาะพี่น้องเนาะหลายค่ะอีหลีจ้ะ เสียงป๊าดพี่น้องดอกนี้ล่ะ <laughs> งามอีหลีจ้ะงามโพดงามโพ เปิดคลิปมาก็มาเจอเห็ดมันปูเหลืองอร่าม เห็ดผึ้งหวานยังบ่เยอะค่ะพี่น้องจ้า แต่ก็ออกเรื่อยๆสาวเดือนเก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ เทื่อละซาวดอกสิบกว่าดอก <laughs> แต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็ดมันปูก็แซ่บพี่น้องจ้า ไปตากแดดค่ะไปตากแดดส่งให้ย่า ส่งให้แม่ย่าแม่เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ให้ได้ส่งให้ยายกินนะคะเนาะ ผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ไปพี่น้องจ้าไปต่อค่ะ นางก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อัน ป่านี่งัวเข้าค่ะพี่น้อง เหยียบเห็ด <laughs> งัวเข้าป่า เขาเจ้าปล่อยงัวจั่งซี้ล่ะจ้ะเข้าป่า ยามคนบ่มีเนาะค่ะเนาะ เบิดฮอลิเดย์ล่ะ ก็สิปล่อยงัวเข้าป่า ค่ะ ก็ได้ อันใดเลาบ่เหยียบก็ได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เห็ดมันปูเริ่มวายจักหน่อยล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าขึ้นอีกอะ อันสิก่อนหนาวค่ะพี่น้อง แล้วก็สิขึ้นเรื่อยๆค่ะขึ้นตลอด ช่วงเก็บเห็ดค่ะเห็ดมันปู บ่มีเบิดค่ะ เพราะว่า เบื่อหน่อยมันเต็มอยู่ นี่ค่ะ ขึ้นจั่งซี้ค่ะ จะบ่หลายคือเก่าล่ะ แต่ว่าก็มีให้เก็บอยู่ค่ะ เก็บไปเล็มไปแล้วพี่น้อง ค่ะค่อยงัวเหยียบ <laughs> นี่ค่ะงัวเหยียบ เอาแต่ดอกที่งามๆล่ะพี่น้อง พอได้เล็มเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งหวาน เขาเจ้ามาเก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปป่าใดก็บ่มีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูอยู่แล้วพี่น้องเมียบ้าน <laughs> ขายาวดีแท้ หลายอยู่จ้ะ หลายเติบหลายเติบอยู่ บ่รู้ว่าทำไมเขาไม่เอา ก็ปิดไว้แต่เขาบ่มาเอาค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่งามเลยเด้ แต่เห็ดมันปูค่ะ ได้เห็ดผึ้งหวานดอกเดียว <laughs> อันนี้เข้าป่าลึกอยู่ค่ะ เห็ดค่ะพี่น้องเห็ดมันปูค่ะพี่น้องจ้ะ เทิงๆน่าจะเป็นเห็ด หนังแกะบ่หนังแกะกับหนังไก่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาเห็ดมันปูก่อนค่ะ เห็ดมันปู อันนี้บ่มีคนเห็นแล้วค่ะ บ่มีคนเห็น คนเก็บบลูเบอร์รี่ มีหมู่อยู่ค่ะ <laughs> นึกว่าสิบ่มีหมู่ในป่าเนาะค่ะ คนเก็บบลูเบอร์รี่ฝรั่ง เห็นสามคน จะเก็บเห็ดจะเก็บบลูเบอร์รี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ค่ะ จะไปเบิ่งให้อัน อันเห็ดหนังแกะมันกันนะ หนังแกะหรือหนังไก่ค่ะ ถ้าหนังแกะบ่เอาค่ะหนังไก่สาวเดือนเอา มาเล่มหม่องเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หม่องเก่า หม่องเก่าหมายถึงหม่องที่เคยมาเก็บ ฝนตกห้ำหัวเลยพี่น้อง เยอะ ยังเยอะอยู่ค่ะ จุ่มจุ่มค่ะ ค่ะ สาวเดือนตั้งกล้องไว้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ค่ะ เยอะและสวยด้วยค่ะนะ เอ๊ะเงาเนี่ยพี่น้องอ่ะนะ มัน มันขึ้นบ่ได้ พี่น้องละ มันขึ้นบ่ได้ค่ะ งอไอ้แงะ งามขึ้นบ่ได้ งอไอ้แงะ มีคนมาเก็บเพิ่นนะวะ มันมีคนเห็นเขาเจ้าบ่ก้มลงหาเห็ดเด้ค่ะฝรั่ง เขาเจ้าก้มบ่ได้ค่ะ เขาเจ้านั่งบ่ได้คือคนไทยเรา นี่ค่ะพอเรามาเล็มบ่สิดอกดอกละดอก สองดอก เล็มค่ะมาเอิ้นเล็มเห็ด คือเราจงไว้แม่นบ่ค่ะเราก็เอามาเอา ค่ะ มีแน่พุ่นนะคะ โอ้ย เห็ดมันปูจุ่มนี่พี่น้อง <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกค่ะ สาวเดือนจะเอาไปเบิ่งพี่น้อง เล็กๆ ขา ปาดขา มันเละ น้องล่ะ สองเละค่ะ โอ้ละถาด อืม มือขอยถือถาดพี่น้องเอ้ย สามสี่ ห้าดอก เละค่ะ พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิงเกาลัดจ้ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ พุ่นน่ะ พุ่นสองดอกค่ะบักใหญ่เลยจ้ะ ป่านี่เป็นป่ามันเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะดอกนึง เฮ้ ใหญ่แท้ โอ้ยบ่เฒ่าดอกพี่น้อง นี่นี่นี่กำลังเลยค่ะ กำลังแซ่บ สิไปแกงมื้อแลงนี่บ่ โอ้ยอันนี้เฒ่าค่ะ แน่นอยู่ สิได้สองดอก ว่าสิมาย่างเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ใหม่มางามแท้ ดอกขาแน่นเลยค่ะ ปาดงาม โอ้ยเกาลัดค่ะเกาลัดแซ่บ ค่อยมักนี่ค่ะชนิดนี้นะ สองดอกนี่ค่ะว่าซูนได้ดำ ผึ้งเกาลัดเกาลัด บ่เคยย่างเนาะค่ะเนาะป่านี่ก็ได้ ย่างแต่ข้างล่างพระเจ้าอัน สวยสวยค่ะ ค่ะ ขึ้นน้ำขอนใหม่ค่ะ สวยค่ะ ผึ้งหวานบ่เจอ เจอแต่เกาลัดสวยๆงามอีหลีค่ะล่ะ สองดอกแล้วค่ะงามเลย เอาไปแกง